สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผม QBD Gamer ผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Anime Fighter Simulator กันนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวอัปเดตใหม่ผมก็คืออัปเดตที่ สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง นั่นเอง ในส่วนของ Spooky Update นะผม หรือก็คืออัปเดตที่ สิบสองครับผม อัปเดตที่ สิบสอง นี้นะผมจะมีอัปเดตก็ตามนี้ผมก็จะมีเกาะใหม่ก็คือ Spooky Island นะผมก็คือเกาะอีเวนต์นะ ส่วนอย่างที่ สอง ผมจะเป็น สิบห้า ตัวละครใหม่ครับผมก็สามารถไปไปสุ่มได้อยู่ที่ด่าน Spooky Island นะผม อย่างที่สามนะผมก็คือการ gift game pass นั้นได้กลับมาแล้วนะผมหลังจากที่เรารอมันเรามันมาอย่างเนิ่นนานนะหลังจากที่มันหายไปนาน อย่างที่สี่ผมก็คือตู้สุ่ม สอง ตู้มาใหม่ที่อยู่ในด่านใหม่ก็คือ Spooky Island นะผมก็คือจะมีตู้ที่ใช้เงินในเกมกับตู้ใช้ Robux สุ่มนะก็จะเป็นตัว limited นะ ส่วนอย่างที่ ห้า ผมก็คือ Trail Shop ส่วนของ Trail Shop ผมจะขออธิบายแยกในหลังๆนะเพราะที่ว่ามันเป็นมันเป็นหัวข้อที่ใช้เวลาพูดนานพอสมควรนะผม ต่อมาผมก็คือ First Limited Time Event ผม First Limited Time Event คืออะไร มันคือกิจกรรมแรกที่มีเวลาระยะเวลาจำกัด อันแรกของเกม Anime Fighter ก็คือ Event Halloween หรือ Spooky นั่นเองนะผม ผมขอเรียกว่า Spooky นะครับ ผมพูดไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยจริงๆ ต่อมาผมก็คือ Character Design Change Character Design Change หมายความว่ามันได้ทำการปรับดีไซน์ของตัวละครบางตัวแล้วผมก็คืออย่างที่ผมสังเกตมาหรือไปดูมาผมผมว่ามันปรับมันจะปรับดีไซน์ในส่วนของตัวละคร special ไม่ว่าจะเป็นตัวเติมตัวสุ่มหรือตัวที่ใช้ Robux ซื้อก็ก็ตัวเติมดีกว่าเออนั่นแหละ <laughs> มันจะปรับชุดในส่วนของตัว special นะผมก็ใครรับไม่ได้ก็นั่นแหละครับผม ผมเป็นกำลังใจให้ครับผม และอย่างสุดท้ายผมก็คือ bug fix ก็คือการแก้บั๊กต่างๆในเกมนะผมกับ improvement นะผม ต่อมาก็คืออัปเดตที่ สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ก็คือ ปรับโอกาส drop หินใน trail นะผมก็คือ อันนี้ผมจะอธิบายหัวข้อนี้พร้อมกับหัวข้อ Trail Shop นะผม ต่อมาคือ bug fix ก็คือ bug fix ต่างๆในของด่าน Spooky ไม่ว่าจะเป็น raid หรืออะไรต่างๆนานานะผมก็คือจะปรับก็คือจะปรับก็คือจะแก้บั๊กในส่วนของ Spooky Island นะผมเนี่ยผมซึ่งในส่วนของ Spooky Island ก็จะเป็นด่านใหม่ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถเดินไปทางจุดวาร์ปและสามารถกดวาร์ปมาที่อีเวนต์ได้เลยนะผม หรือใครที่มี game pass teleport ก็สามารถกดวาร์ปและวาร์ปมาที่ Spooky Island ที่เป็นอีเวนต์ได้ด้วยเช่นกันนะครับผม โอเค ผมจะกด respawn นะ เพราะผมอยู่ตรงนี้อยู่ respawn ครับผมก็ในส่วนของอัปเดตใหม่ก็คือ Spooky Island นะผม ผมจะมารีวิวแบบคร่าวๆในส่วนของตรงนี้ก่อนนะผม ในส่วนของ Spooky Island ก็ตามที่ชื่อมันบอกผมก็คือเกาะอีเวนต์เกาะฮาโลวีน ซึ่งก็มีตัวละครมาใหม่ทั้งหมด สิบห้า ตัว อยู่ในตู้ฟรี หก ตัวแล้วก็จะมีอยู่ในตู้อันนี้อีก สี่ ตัวนะผม สอง สี่ ใช่ครับผม หก สี่ แล้วก็มีตัวพวก craft shiny มีพวกตัว craft มีแล้วก็มีตัวรับอีกทีหนึ่งนะครับผมว่ากันไปนะนะผมเมื่อมีด่านใหม่มาก็ต้องมี quest ใหม่มาผมซึ่ง quest เราสามารถรับได้กับแฮนดี้รออยู่ตรงนี้นะผมจะรออยู่ตรงนี้แล้วเราสามารถมารับ quest ได้กับแฮนดี้นี่เองครับผมซึ่ง quest ก็เหมือน basic ทั่วไปผมก็คือตีตีตีแล้วก็ตีครับตีจนเสร็จปุ๊บก็จะได้พาหนะและเข็มกลัดครับผมซึ่งเข็มกลัดในส่วนของด่าน Spooky Island ก็จะประมาณนี้นะผมเป็นรูปฟักทองจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์เยนนะผมก็เหมือนกับทุกด่านก็จะบวก สิบเปอร์เซ็นต์มาเรื่อยๆนะ ส่วนพาหนะผมจะเป็น Ghost นะผมก็คือนี่มีความเร็วอยู่ที่ สามสิบ นะผม ก็พอเวลาใช้ก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะผมก็จะกลายเป็น Spirit ก็คือเป็นเป็นเอ่อเป็นวิญญาณเป็น Ghost ผีวิญญาณเอ่อ เอาว่ามันเป็น Ghost กันนะผมก็จะเป็น Ghost ก็คือเราสามารถเคลื่อนที่อันนี้ผมมี game pass วิ่งเร็วนะมันไม่เร็วขนาดนี้หรอกจริงๆถ้าผมปิดวิ่งก็จะประมาณนี้นะผมเดี๋ยวนี่ Sprint Together เนี่ยพอเราเนี่ยก็จะ speed ก็จะประมาณนี้ก็จะช้าๆหน่อยนะผมแต่ถ้าใช้ sprint ด้วยก็จะเร็วขึ้นทันทีนะครับผม ว่ากันไปนะครับซึ่งแน่นอนผมด่านใหม่ก็ต้องมีตัวรับใหม่ผมตัวรับที่ผมหมายถึงนี่คือ ตัวรับที่เราสามารถตีเพื่อปลด achievement ได้นะผมก็คือตรงนี้มันอยู่ตรงข้างบนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการขึ้นนะสำหรับบางคนที่ไม่รู้นะผมวิธีการขึ้นนะผมใช้ใจมองมากกว่าตามองครับผม <laughs> เกือบหลอนแล้วมั้ง ก็คือตรงไปเลยครับผมตรง ตรงมาไหนวะ ตรงครับผมตรงปุ๊บปุ๊บนี่มาถึงแล้วนะผม ก็ซึ่งมันจะมีเลือดอยู่ที่สามล้านนะก็คุณก็สามารถมาตีกันได้นะผม และอย่างสุดท้ายผมในส่วนของด่าน Spooky Island เป็นไฮไลท์ที่ทุกคนไม่ชินก็คือตัวละครทุกตัวที่เรามีไม่ว่าจะเป็นด่านไหนก็ตามนะผมเราจะไม่สามารถเอามาใช้ได้ในด่านนี้ตัวละครที่เราสามารถใช้ในด่านนี้ได้นะผมมีแค่ตัวละครของด่านนี้เท่านั้นซึ่งเมื่อเราเข้ามาในด่านของนี้นะผมมันจะทำการขึ้นเหมือนผู้เล่นเริ่มใหม่ก็คือเราจะสามารถเลือกตัวละครเริ่มต้นหนึ่งในสองตัวนี้ เมื่อเราเลือกมาปุ๊บเราจะเราจะเป็นตัวละครเริ่มต้นให้กับเราแล้วเราก็ต้องเริ่มฟาร์มใหม่แล้วก็เก็บเงินมาสุ่มตัวละครตัวที่สอง สาม สี่ ห้า หกว่ากันไปก็คือเป็นการสร้างทีมใหม่เหมือนเล่นเล่นเกมใหม่เลยครับผมผมก็จะประมาณนี้นะผมก็จะมี Mythic Shiny สองตัวแล้วก็ Mythic อีกสี่ตัวนะผมยังไม่มีตัว craft ตัวรับยังไม่มีนะตอนนี้ก็เลย ยังแห้วๆอยู่นะผมโอเคผมเมื่อเราจบไปกับการอธิบายหรือการรีวิวคร่าวๆในส่วนของ Event Halloween นะผมผมจะทำการไปรีวิวในส่วนของ Trail Shop กันต่อนะผมนี่ก็คือหน้า Trail ซึ่งตรงมุมขวาผมจะมี Trail Shop ให้เราสามารถมากด E เพื่อพูดคุยกับเขาได้นะจะเป็นคุณลุงชุดขาวชุดสูทขาวนะผมที่ดูเท่มากๆครับกด E คุยครับผม ในหน้านี้ก็เราสามเราจะมันจะมีหน้าให้เราใช้หินซื้อในของส่วนของแต่ละ buff นะครับผม บางคนอาจจะถามว่าเอ้ามีทำไมในเมื่อ Trail ก็มี buff drop อยู่แล้วนะผมผมจะขออธิบายสั้นๆนะผม Trail ปัจจุบันนะผมไม่มี drop buff แล้วผมจะมีแค่ drop แรกก็คือ drop shard นี้เท่านั้นนะผมก็คือ shard ประจำด่าน Trail shard จะ drop จากทุกตัวที่เป็น monster ในใน Trail นะผมไม่ว่าจะเป็นด่านไหนก็ตามนะผมจะ drop นะจะมีโอกาส drop นะผมมีโอกาส drop ทุกตัวเหมือนกับ buff เลยนะผมเมื่อเราซื้อก็จะนั่นนะผมใช้ครั้งละยี่สิบเป็น boost เป็น boost ซึ่งผมไม่รู้เวลานะผมยังไม่เคยลองซื้อเดี๋ยวผมลองซื้อดูกันผมจะลองซื้อเป็น Luck Boost แล้วกันนะผมซื้อเป็น Luck Boost ห้าสิบชาร์จ อ่าผมซื้อมามันจะเป็นหนึ่งอัน ก็น่าจะคล้ายๆกับสิบนาทีนะประมาณนี้นะผมไม่แน่ใจกดใช้ก็เป็นสิบนาทีใช่ปะเดี๋ยวลองกดใช้ดูอย่างเช่นอ่ะ Luck Luck Boost อ่ะก็เป็นสิบนาทีก็คือยี่สิบชาร์จแรกมาเอ้ยห้าสิบชาร์จแต่ละอันไม่แต่ละอันมันจะไม่เท่ากันนะผมเย็นกับ Attacker นะผมจะเป็นยี่สิบชาร์จ เอ็กซ์ พี ถึง เอ็กซ์ พี แล้วก็ Luck จะเป็นห้าสิบชาร์จ Raid Ticket หนึ่งร้อย Trail Speed Shiny Change Daily Ticket ผมจะอธิบายอีกทีนึงนะ ก็ประมาณนี้ก็คือทุกอันจะเป็นสิบนาทีนะครับ ในส่วนต่อมาผมจะขออธิบายในส่วนของหน้าอัปเกรดที่มันมีมาเพิ่มว่าจะมีอยู่ สาม อย่าง ไม่ว่าจะเป็น Trail Speed Shiny Change รวมไปถึง Daily Ticket นะผมมันจะตรงกับ สาม อย่างที่อยู่ในหน้า Trail Shop นะผมผมจะขออธิบายช้าๆนะสำหรับบางคนที่ตามไม่ทัน Trail Speed หมายถึงความเร็วเคลื่อนที่ของเราใน Trail จะเพิ่มขึ้นนะผม บางคนจะสงสัยว่าไอ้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 เลขที่มันเป็นแบบ หนึ่งร้อยหนึ่ง ห้าร้อยหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย นี่คืออะไรครับ มันหมายถึงราคาที่เราต้องจ่ายเพื่อแลกกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการเคลื่อนที่ใน Trail นะผม มันทำให้เราเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะ ซึ่งอยู่ในหน้า shop ของผมก็คือเมื่อเรากดซื้อครั้งแรกเนี่ยมันจะราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย ชาร์จ ครั้งที่สอง ห้าร้อย ชาร์จ ครั้งที่สาม หนึ่งพันห้าร้อย ชาร์จ เราจะได้ความเร็วเคลื่อนที่ต่อการซื้อ หนึ่ง ครั้งครั้งละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการเคลื่อนที่ก็คือ speed speed movement เนี่ยจะเพิ่มมา การต่อการซื้อ หนึ่ง ครั้งเนี่ยจะเพิ่มมาครั้งละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ต่อมา Shiny Change ผมจะ Shiny Change ก็คือเราจะได้โอกาสที่จะได้โอกาสที่เราจะได้ Shiny มากขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราสามารถซื้ออัปเกรดนี้ได้ สอง ครั้งก็จะเป็นครั้งแรกก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ชาร์จ ครั้งที่สอง ห้าพัน ชาร์จ แล้วก็จะได้เปอร์เซ็นต์ที่ได้ Shiny มากขึ้นมาถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผม ซึ่งผมมีอยู่แล้ว หนึ่ง บวกนี้ก็จะเป็น สอง นะผม อันนี้ไม่รู้ไอ้นี้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ว่ามันได้มาจากอะไรนะผม Shiny Change หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน และอย่างสุดท้ายผมก็คือ Daily Ticket Daily Ticket นะผมเมื่อเราซื้อมันจะมีราคาอยู่ที่ สองพัน ทุกท่านผู้ชมทุกคนนะผมน่าจะสังเกตกันดีนะครับว่าทุกครั้งที่เราเข้าเกมมาในหน้ากระเป๋านะผมมันจะมีให้เรากดรับตั๋วฟรีในการลง raid ทุกวันวันละหนึ่งตั๋วใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราซื้อ Daily Ticket นี้นะผม สองพัน ชาร์จเนี่ยจะทำให้ทุกวันที่เรารับตั๋วเนี่ยจากวันละหนึ่งตั๋วจะกลายเป็นวันละสองตั๋วแล้วผมก็คือมันจะเพิ่มมาหนึ่งตั๋วนะสำหรับคนที่เน้นลง raid ทุกวันเราก็จะก็จะได้กำไรในส่วนของตรงนี้นะครับผมแต่ว่าคุณสามารถซื้อ <laughs> raid ticket อันเดียวอันเดียวที่อยู่ถาวรในราคาหนึ่งร้อยชาร์จได้เช่นกันนะครับผม แต่ผมไม่รู้ว่าใน Trail มันมันยังจะดับเอ่อมันจะยัง drop พวก ticket อยู่ไหมน่าจะไม่ drop นะผมน่าจะต้องเอามาแลกเอานะผมว่าก็คือสองร้อยสี่สิบเก้าอันนี้ก็คือก็ผมก็คงบดไปสักวันหนึ่งนะผม มาในส่วนของหน้าตา Trail Shard ก็จะประมาณนี้ผมนี่ Time Trail Shard ผมมีอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบสอง อันนะผม ส่วนวิธีการนะครับผมจะขึ้นเป็นวิดีโอขึ้นมานะผมก็จะเป็นการที่เราเล่น Trail ปกติก็แล้วก็ตีมอนทั่วไปผมมันจะมีโอกาส drop Trail Shard ก็คือเราจะสามารถสะสมไปเรื่อยเพื่อมาแลก boost ต่างๆ หรือว่าเอามาเก็บซื้อพวก Trail Speed Shiny Change หรือ Daily Ticket ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นซื้อพวก Raid Ticket ก็ได้นะ ก็แล้วแต่คนที่จะแล้วแต่คนนะว่าจะซื้ออะไรนะครับผม ก็ประมาณนี้ในส่วนของ Trail Shop จะมีแค่นี้นะผม ในส่วนของ patch ที่ สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง มันอัปเดตมาว่าจะปรับจะปรับ rate การ drop เอ่อหิน Trail เนี่ยก็คือ Trail Shard เนี่ยมันจะปรับนะ มันจะปรับในส่วนของเปอร์เซ็นต์การ drop ไอ้พวกนี้นิดหน่อย ไม่รู้มันปรับอะไรเหมือนกัน <laughs> แต่ว่ารู้แค่ว่ามันปรับนะครับผม ประมาณนี้ในส่วนของอัปเดตแค่นี้ มีแค่นี้เลยอัปเดตผมไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ถ้าผมให้ข้อมูลตรงไหนผิดไปหรือให้ข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปก็ขอกราบขอโทษณที่นี้นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทางคลิปใหม่ด้วยนะครับสำหรับคนที่กดติดตามผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง QBD Gamer นะผม หรือใครที่อยากให้ข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากให้เล่นเกมอะไรหรือรีวิวตัวละครอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ